ข้าวอบเบคอนในหม้อหุงข้าว ขอแจกสูตรเอาใจเด็กหอหน่อยค่ะ ข้าวอบหอมๆ เครื่องเยอะๆ เบคอนกรอบๆ เมนูนี้ล่ะไม่ต้องเป็นเด็กหอก็ทำทานกันได้เหมือนกันนะ เพราะทั้งหอมอร่อย และเด็กๆที่บ้านเจก็ยิ่งชอบเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำเบคอนมาหั่นได้เลยนะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำตามเจได้เลย หั่นให้หมดเส้นเลยค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปกระเทียมโขลกได้เลยค่ะ โขลกให้กระเทียมแหลกดีเลย จากนั้นแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปนำเบคอนที่หั่นไว้ใส่ลงไป ผัดให้หอมและสุกดีเลยค่ะ ผัดให้กรอบดีเลยนะ หอมมากๆ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ใส่กระเทียม ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดี ต่อด้วยข้าวสารค่ะ ผัดต่อให้เข้ากันได้เลยนะคะ ปรุงรสต่อด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผัดต่อให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ไปค่ะ ใส่หม้อหุงข้าวได้เลยนะ ต่อด้วยผักสามสี เบคอน น้ำซุปค่ะ คนให้เข้ากัน ปิดฝาหุงไว้จนสุกดีเลย เมื่อครบตามเวลาแล้วเนี่ย เปิดฝามาคือหอมเตะจมูกมาก ยั่วน้ำลายสุดๆ โรยต้นหอมซอยหน่อย คลุกหน่อยให้เข้ากัน ยิ่งคลุกยิ่งหอมค่ะ แค่นี้ก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวอบเบคอนในหม้อหุงข้าว เมนูทำง่ายๆน่าทานมาก กลิ่นหอมของเบคอน สีสันสวยงาม รสกลมกล่อมสุดๆ ใครอยากทำทานก็จัดเลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ